ครับเรียนท่านประธานคณะกรรมการแล้วก็ผู้แทนสหกรณ์ทุกท่านนะครับ ผมในฐานะที่เป็นตัวแทนของ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูสมุทรสงครามนะครับ แล้วก็เป็นสมาชิกในชมรมสหกรณ์ออมทรัพย์ภาคตะวันตก ซึ่งมีท่านโกศลจุ้ยมีเป็นประธานชมรมนะครับ จะเสนอนวัตกรรมเรื่องการคำนวณเงินกู้แบบไม่จำกัดเพดานนะครับ พอเราพูดถึงเรื่องเงินกู้ไม่จำกัดเพดานเนี่ยทุกคนตกใจ ไม่จำกัดเพดานเลยเหรอ20 ล้านได้ไหม30 ล้านได้ไหม ได้ครับ ถ้าคุณมีเงินให้เราหัก นะครับ คือระเบียบของเราเนี่ย เรา สมัยก่อนเราต้องเหลือ 20% แต่ตอนนี้ คุณมีรายได้เท่าไหร่ก็ตาม หักแล้วเหลือ 10% นะครับคือเราไม่จำกัดเพดานข้างบน แต่เรามาจำกัดเงินเหลือข้างล่าง นะครับ เหตุผลเพราะอะไร เพราะว่าสมาชิกเราเนี่ยถ้าเราไปจำกัดเป็นจำนวนเท่าเช่นคุณกู้ได้ไม่เกิน 1.5 ล้าน ไม่เกิน2 ล้าน ปัจจุบันนี้สมาชิกเราเนี่ยเงินเดือนต้อง 50,000 ประจำตำแหน่งอีก10,000 กว่า มีรายได้ตั้ง 60,000 ธนาคารนี่ยิ้มเลยออมสิน รับเต็มที่ นะครับ เพราะฉะนั้นทำไมเราจึงต้องเอาเงินสมาชิกเราไปให้ออมสิน นะครับ ถ้าเราไปจำกัดเพดาน 1.5 ล้าน สมาชิกนี่เหลือเยอะแยะ เราไม่ให้เขา เขาไปเอาออมสินต่อ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจำกัดเฉพาะว่าคุณมีเงินเหลือ 10% เช่น 50,000 คุณหักทุกอย่างแล้ว ทั้งเงินกู้สหกรณ์ค่าใช้จ่ายรายเดือน คุณเหลือแค่ 5,000 พอเมื่อเหลือ 5,000 ปั๊บ ทีนี้จะไปออมสินออมสินไม่ให้กู้แล้วครับ เพราะว่า ออมสินไม่อยากเสี่ยง นะครับเพราะตรงนี้เราจึงจำกัด เราจึงไม่จำกัดเพดานเพราะว่าเราไม่ต้องการให้สมาชิกเราเนี่ยไปเป็นเหยื่อของธนาคารออมสิน นะครับ โดยที่เราไม่มีจำกัดเพดานข้างบนแต่เราล็อกข้างล่างนะครับ ทีนี้ ถามว่าเสี่ยงไหมมี NPL ไหม ไม่มี สหกรณ์เราไม่มีหนี้ศูนย์ เขาบอกได้เลยว่าสหกรณ์เราไม่มีหนี้ศูนย์ นะครับ เพราะว่าเราคำนวณเงินกู้เนี่ยไปจนถึงเกษียณอายุ นะครับ หลังจากเกษียณแล้วสมาชิกก็ต้องมีเงินหัก นะครับ เพราะเหตุผลที่เราความเป็นมาก็คือ อย่างที่บอกฮะสมาชิกเราเนี่ยมีเงินเดือนเหลือ เยอะแยะนะฮะมีเงินประจำตำแหน่งอีกเดี๋ยวนี้เงินเดือนเลื่อนไหลไปถึงคศ3นะครับ ขั้นต่ำก็ 5-6 หมื่น นะครับสำหรับคนที่ใกล้ๆเกษียณนะฮะเมื่อใกล้ๆเกษียณเราไปกู้เต็มที่ พอหลังเกษียณปั๊บจาก 60,000 ลดเหลือ 30,000 สมาชิกทำยังไงล่ะสหกรณ์ทำยังไงล่ะ นะครับเราก็เลยคิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ ที่สมาชิกเนี่ยบางคนเป็นกบขบางคนไม่เป็น เราคิด เงินบำนาญของสมาชิกเราให้ 70% ของเงินเดือนขั้นสุดท้ายที่คุณเกษียณ นะครับ แล้วเดี๋ยวตอนหลังผมจะให้ดูโปรแกรมที่ผมทำให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ เพราะในปัจจุบันนี้เนี่ยสมาชิกเนี่ยไปกู้ธนาคารออมสินอย่างที่ทุกท่าน รู้สหกรณ์ทั้งหลายประสบมา ธนาคารออมสินหักหมด เพราะเราก็เลยล็อกไว้ที่ 10% ของเงินที่เหลือเพื่อไม่ให้เงินเหลือ ไปกู้ออมสินต่อ นะครับเราดักไว้ก่อน นะครับ เพราะถ้าเราไปเพดาน2 ล้าน 1.5 ล้านเนี่ยเงินเขาเหลือเขาไปออมสินแน่ นะครับ การคำนวณของเรา อันนี้เราจะไม่จำกัดจำนวนเท่าของเงินเดือน จะได้มากหรือน้อย มันจะแปรผันตามเงินเดือน อายุของสมาชิก ระยะเวลาในการผ่อนจำนวนหุ้น แล้วข้อสำคัญ อายุราชการที่เหลือด้วยนะครับ เพราะวัตถุประสงค์อันนี้ เพื่อไม่ต้องการให้สมาชิกเราเนี่ยไปกู้ ธนาคารออมสินได้อีก นะครับ เราจึงล็อกข้างล่าง ไม่จำกัดเพดานข้างบนนะครับ แล้วก็ ข้าราชการที่เกษียณอายุแล้วจะไม่เดือดร้อนนะครับ คนค้ำไม่เดือดร้อนนะ ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีเงินหักมีแน่นะครับ เรื่องของหนี้ศูนย์ไม่ต้องกลัว นะครับเพราะเราล็อกไว้แล้วนะฮะ ข้ออันนี้อยู่ทุกท่านก็จะมีเอกสารอยู่ในหน้า 23 ถึง 24 นะครับ แล้วก็ถึงหน้า 30 เพราะฉะนั้นผมก็จะไปอย่างเร็วนะฮะเพราะผมจะไปเน้นที่ตัวโปรแกรมมากกว่า นะครับ ตัวโปรแกรมที่เราให้สมาชิกเพราะว่าสหกรณ์เราเนี่ยจ่ายเงินกู้ทุกวินาที ไม่ใช่ทุกวันนะครับทุกวินาที สัญญาเสร็จปั๊บเงินเข้าธนาคารทันที นะครับสหกรณ์เราไม่ใช้เช็คนะครับ ไม่ใช้เงินสด นะฮะ เราออนไลน์ธนาคารตรงนะครับ เพราะก่อนที่จะทำโครงการนี้เนี่ยเราไปศึกษาปัญหาของสมาชิกที่ไปกู้ธนาคารออมสินบางรายเราก็จึงรู้ว่าสหกรณ์เราเนี่ย ไปจำกัดเพดานเขา มีเงินเหลือเขาจึงต้องไปกู้ออมสิน นะครับเพราะเราไปจำกัดตัวเลขที่จำนวนเท่า เช่น30เท่าบ้าง20เท่าบ้าง นะครับ พอเราศึกษาถึงปัญหาของสมาชิกแล้ว เราก็มากำหนดระเบียบการกู้ขึ้นมา แล้วก็ผมในฐานะเป็นผู้จัดการซึ่งมีความรู้ทางคอมพิวเตอร์มาบ้าง ก็ใช้โปรแกรม Excel เขียนให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อใช้ในการคำนวณ นะครับ เพราะประโยชน์และผลงานของนวัตกรรมนะครับสมาชิกเนี่ยสามารถชำระหนี้ได้โดยไม่เดือดร้อน สมาชิกกู้ได้โดยไม่มีการจำกัดเพดาน โดยที่ไม่ต้องไปกู้ธนาคารออมสิน นะครับ สมาชิกมีเงินพอที่จะให้ต้นสังกัดหักส่งสหกรณ์แน่นอน นะครับแล้วข้อสำคัญคือเมื่อเกษียณอายุราชการแล้ว สมาชิกก็ยังมีเงินให้สหกรณ์หัก นะครับซึ่งตอนนี้สหกรณ์หลายๆแห่งก็จะมีปัญหาเรื่องบำนาญนะครับ เพราะอันนี้เอกสารจะอยู่ในหน้า24นะฮะ ทีนี้เงื่อนไขความสำเร็จของผลงาน ลดการขัดแย้งระหว่างสมาชิกกับเจ้าหน้าที่ ลดยังไง สมาชิกขอกู้3 ล้าน เจ้าที่บอกว่ากู้ไม่ได้ ทำไมจะกู้ไม่ได้ผมมีเงินให้หัก เสร็จแล้วก็ไปหากรรมการ แต่ตอนนี้สหกรณ์เราไม่มีปัญหานี้ เพราะว่าตัวเลขมันออกมาชัดเจน นะครับ เจ้าหน้าที่จะอธิบายให้ฟังเลยว่าคุณกู้ได้เท่านี้เพราะอะไรเงินเดือนคุณเหลือเท่าไหร่ หลังจากเกษียณแล้ว ถ้าคุณกู้เท่านี้เนี่ยหลังเกษียณแล้ว คุณจะมีปัญหานะ สมาชิกเข้าใจ เพราะตอนนี้ ความขัดแย้งระหว่างสมาชิกกับเจ้าหน้าที่ ก็ไม่มีนะครับ และการเรียกเก็บเงินชำระหนี้รายเดือนอย่างที่บอกว่าไม่มีใบเสร็จรับไม่มีใบเสร็จส่งคืนเพราะเราหักได้หมด นะครับ ไอ้ผู้ตรวจสอบกิจการและกรรมการเงินกู้ที่ตรวจสอบเงินกู้ก็ตรวจสอบได้ง่ายขึ้น นะครับเพราะเรามีเอกสารหมดนะฮะ สมาชิกบำนาญก็สามารถกู้ชำระหนี้ได้โดยไม่เดือดร้อนนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการคำนวณนะครับ เดี๋ยวผมจะเน้นที่ตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะ ครับตอนนี้เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการคำนวณ ครับ ซึ่ง ผมทำให้กับ เจ้าหน้าที่ใช้ พอสมาชิกมาขอกู้ปุ๊บเจ้าหน้าที่ทุกคนใช้โปรแกรมตัวนี้คำนวณเสร็จ จะรู้เลยนะฮะ เช่นว่านายแม่กลอง สมุทรสงครามก็ใส่ไฟที่นี่ชื่อนามสกุลสมาชิกเลขที่เท่าไหร่ นะครับพศปัจจุบันคือ2557เขาเกิดปีพศเท่าไหร่เช่น2502เดือนเกิดเดือน10ข้าราชการเราถ้าเกิดเดือน10เนี่ย ไม่ได้รับราชการต่ออีก1 ปีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจากอายุ54ก็จะ55ก็เป็น54นะครับแต่ถ้าสมมติว่าเดือน6มันก็จะเป็น55ตัวนี้จะแปรผันตามนะฮะ ไอ้ตัวสีเหลืองนี่คือส่วนที่ให้สมาชิกกรอกข้อมูล ส่วนที่ไม่กรอกก็คือ หรือว่ากรอกผิดที่มันจะล็อก นะครับล็อกไม่ให้กรอก นะครับ สมมติว่าเกิดเดือน10นะฮะ ก็จะเหลืออายุราชการอีก6 ปี 6 ปี เงินเดือน ปัจจุบันนี้ นะครับ สมมุติว่า38620เงินประจำตำแหน่งอีก 3,500 นะครับ อีก6 ปี เงินเดือนสุดท้ายตรงนี้คุณเท่าไหร่ นะครับ เรามาเปิดตารางเงินเดือน อีก6 ปีก็คือเราให้ขั้นครึ่งทุกปีก็คือ18ขั้นนะฮะ38605นะครับ15ขั้นก็จะตกไปที่ประมาณ 46,000 นะครับ ประมาณ 46,000 ตรงนี้จะเป็น 46,800 นะครับ มีค่าหุ้นเท่าไหร่ นะครับเมื่อเรากรอกเรียบร้อยแล้วทุกอย่างมันจะฟ้องหมด นะครับ เห็นไหมฮะ ตัวนี้คือตัวเลขเช่นเขาขอกู้ตามมันมา2 ล้าน เหลือถึง 10% ไหมไม่ถึง หลังเกษียณ เหลือถึงไหมตัวนี้คือช่องเกษียณตัวนี้คือก่อนเกษียณนะฮะ ถ้าหลังเกษียณ2 ล้านไม่ได้คุณต้องลดลงมาสมมติเหลือ1.5 ล้าน 1.5 ล้านโอเคไหม ถ้า1.5 ล้าน ก่อนเกษียณ เหลือเกิน 10% พอหลังเกษียณ เหลือไม่ถึง 10% เราไม่ให้กู้ นะฮะเพราะว่าสังเกตไหมครับก่อนเกษียณเนี่ยเงินเดือน 38,000 มีเงินประจำตำแหน่งอีก 3,500 รวมแล้ว 42,000 พอเกษียณแล้ว คุณเหลือบำนาญแค่ 26,000 นั่นเอง เห็นไหมนี่คือการคำนวณถึงอนาคต เพราะผมจึงบอกว่าข้าราชการบำนาญเราก็ไม่มีปัญหาเรื่องการหักเพราะเราคำนวณถึงอนาคตเลย คุณกี่ปีก็แล้วแต่นะครับ ส่วนรายละเอียดตรงนี้สมาชิกจะรู้เลยว่า ระยะเวลาในการผ่อนเนี่ยตอนนี้คุณอายุ58 53ระยะเวลาการผ่อน17ปีนะ อายุปัจจุบัน58ผ่อนถึงเกษียณแล้วอีก24งวด หลังเกษียณแล้วคุณจะต้องผ่อนอีก175 6งวด คุณจะต้องผ่อนถึงอายุ75เอาไหม ทำไม่เอาไม่เอามาลดจำนวนงวดลง เหลือ100งวด นะฮะ เหลือ100งวด คุณก็จะผ่อนถึงแค่66ปีนั่นเองนะครับ เพราะเราตรงนี้ไอ้สีขาวนี่คือรายละเอียดที่ให้สมาชิกเห็นนะครับ พอหลังจากนั้นแล้ว เราก็จะปริ้นไอ้ตัวนี้แนบไปกับสัญญา นะครับ เพราะถ้าหลังเกษียณเหลือไม่ถึงเท่านี้คุณก็ต้องลดจำนวนเงินลงนะครับเหลือไม่ถึง 10% เนี่ย นะฮะ เพราะเงินเดือนติดลบด้วยซ้ำไปนะครับ ก่อนเกษียณคุณจะมี เงินคงเหลือ หลังเกษียณ คุณจะติดลบนะครับ นะฮะเนี่ยลดลงมานะครับ ถ้าเหลือไม่ถึง 10% ตรงนี้หลังเกษียณเหลือเกินตรงนี้เหลือไม่ถึงเราก็ไม่ให้ แต่ถ้าตรงนี้เหลือถึง ตรงนี้เหลือไม่ถึงเราก็ไม่ให้ เพราะเราคำนวณถึงอนาคตเลย นะครับหลังจากที่คุณอายุ60นะครับ เพราะอันนี้เป็นโปรแกรมที่เจ้าหน้าที่คำนวณพอเจ้าหน้าที่คำนวณเสร็จแล้ว เจ้าที่เราจ่ายเงินกู้ทันทีเขามาทำสัญญาเสร็จเราจ่ายเลย วิธีการจ่ายก็คือ โอนเงินเข้าธนาคารทันทีนะครับระบบออนไลน์ สมาชิกไม่ต้องมารับเช็ค สมาชิกไม่ต้องมารอรับเงินสด สมาชิกไม่ต้องมารอวันที่15ไม่ต้องมารอวันที่30ไม่ต้องรอวันนู้นวันนี้ สัญญาเสร็จเมื่อไหร่เงินเข้าทันที นะครับ แล้วหลังจากนั้นปั๊บเราให้คณะกรรมการ เข้าที่ประชุมคณะกรรมการก็จะเอารายงานที่เจ้าที่ทำ แนบสัญญาเนี่ย ให้กับผู้ตรวจสอบกิจการตรวจเมื่อผู้ตรวจสอบกิจการตรวจเรียบร้อยแล้ว เข้าเสนอให้คณะกรรมการ ทราบในวันประชุมทุกเดือน นะครับ นะครับ เพราะโปรแกรมตัวนี้มีหลาย ๆ แห่งที่ไปเอาของเราไปขอใช้นะครับ เพราะว่า ทุกแห่งเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องธนาคารออมสิน คือเงินเดือนจำกัดเพดานเงินกู้เขาไงฮะเมื่อเขามีเงินเหลือเขาไปกู้ออมสิน ถูกไหมครับ เพราะเราไม่เปิดโอกาสเขาไปกู้ออมสินเลยเราให้เขาเต็มที่ คุณเป็นเงินเดือนเหลือ 10% เพราะเหลือ 10% เนี่ยธนาคารออมสินไม่ให้กู้ นะครับเพราะเขาก็ไม่ไปเขาจะอยู่ที่เราตลอดนะฮะ นะครับ เขาเนื่องจากหมดเวลาแล้วนะครับ ก็กำลังจะชูป้ายนะฮะ เพราะฉะนั้น ในโปรแกรมตัวนี้เนี่ย คือเราเป็นคนคิดขึ้นเองแล้วผมเป็นคนเขียนเองนะครับ แล้วเป็นโปรแกรมง่ายๆที่ใช้ Excel ทำเพราะสหกรณ์ที่มาขอ Copy เราไปเนี่ยเขาเอาไปใช้กับ สหกรณ์เขาได้เลย นะครับไปต่อยอดไปปรับปรุงให้เข้ากับระเบียบของเขา เราไม่ได้ห่วงลิขสิทธิ์นะครับ มีสหกรณ์หลายๆแห่งที่มาดูงานเราเราก็มาขอ Copy ไปแล้วนะฮะ เพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องบำนาญ หลังเกษียณ เงินเดือนลดฮวบเลยจาก 40,000 50,000 เนี่ยเหลือแค่ 30,000 เหลือ 20,000 นะครับ และยิ่งไปกู้บำเหน็จตกทอดด้วย ถูกธนาคารหักก่อนถูกกระทรวงการคลังหักก่อนไอ้บำเหน็จตกทอดเนี่ยตัวแสบนะฮะ แล้วก็ไอ้ชบคนี่ก็ตัวแสบนะครับสมาชิกเราถูกฟ้องร้องกันเต็มไปหมดนะฮะ นะครับ ครับก็ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสสหกรณ์ครูสมุทรสงครามมาร่วม present นะครับถ้าใครจะขอโปรแกรมก็มาขอก๊อปปี้ไปได้นะครับไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ และอย่าลืมโหวตนะครับสหกรณ์ครูสมุทรสงครามเบอร์ 4นะฮะ ครับ ขอบคุณมากครับ